อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมขอบคุณครับ
สถานที่ย้ำอีกครั้งหนึงอยู่ตรงนี้อยู่ที่ไหนครับ
สถานที่ก็คืออยู่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอ ซึ่งเป็นสวนรุกขชาตินะครับ ในการจะทำตรงนี้เนี่ยคือ คือหนึ่งเราจะเป็นการดูแลรักษาต้นไม้ด้วยนะครับ ก็จะมีการติดป้ายไว้ให้พี่น้องประชาชน ให้ลูกหลานเยาวชนเสาร์อาทิตย์มาอ่านหนังสือตรงซุ้ม แล้วก็ได้รู้ได้เรียนรู้ว่าต้นไม้แต่ละชนิดมีอะไรบ้าง มีชื่ออะไรบ้าง
โครงการที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่ทางท่านนายอำเภอมีเป็นโครงการอะไรครับ
เป็นโครงการของ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดอนจานทั้งห้าตำบล โดยการนำของท่านสมรทฤษฎี ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรกำนันทุกตำบลหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่อำเภอดอนจานทั้งห้าตำบลสี่สิบแปดหมู่บ้าน ก็มีแนวความคิดเสนอในอำเภอว่า พื้นที่อำเภอเราเนี่ยเรามีวัฒนธรรมประเพณีโดยเฉพาะเรื่องของพื้นถิ่นคนอีสาน ก็เลย คิดร่วมกันจะมาสร้างเฮือนไทยดอนจานทั้งห้าตำบลประกอบด้วยเฮือนไทยดอนจานเฮือนไทยม่วงนาเฮือนไทยนาจำปาเฮือนไทยศาสตร์ชัยศรีและเฮือนไทยดงพยุง สร้างขึ้นมาก็เพื่อที่จะไว้รองรับการจัดประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพนำสินค้าโคกหนองนามาจำหน่ายที่นี่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ดึงดูดนักท่องเที่ยว ดึงดูดพี่น้องจากจังหวัดอื่นๆอำเภออื่นภาคอื่นๆเข้ามาเที่ยวในอำเภอดอนจาน ซึ่งก็จะทำให้ พี่น้องดอนจานของเราเนี่ยมีความมั่นคงในด้านอาหาร มีความมั่นคงในด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความรู้รักสามัคคีโดย
เราน่าจะฝากไง โอเค
ก็จะสร้างบ้านเป็นบ้านทรงไทยอีสาน เพื่อ เป็นการรองรับ งานงานประเพณีหรืองาน
คุณคำคุณ
อันนี้ของ
พี่น้อง
ของของตำบลไหนเนี่ย
สะอาดครับ
ตอบดังๆตำบลไหนครับ
สะอาดชัยศรี
พี่น้องพี่น้องไทยตำบลสาดชัยศรี
พ่อเขาบาทพ่อมีสี่บาทพ่อได้มีค่ะ
ร่วงหรือว่าร่วงหรือว่า
ไม่ได้ขายปลีกนะคือขายส่ง เหมือนพ่อค้าคนกาฬสินธุ์พ่อค้าคนสกลนครพ่อค้าคนละเอียดอยากได้ขิงสักหนึ่งตันสักสิบตันอยากได้อยากได้ของฟ้าทลายโจรอยากได้ของสินค้าต่างๆ มีแต่ความลมเย็นเด้อพี่น้องที่อยากใจสีพี่น้องไทยดอนจานเฮา แอกมันลำรวยลำรวย คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง
อยู่เย็นเป็นสุข
สาธุ
บอกว่ามันชุ่มเย็นอยู่หัน
เอามองที่แรกเลย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมาผูกเสเลยแล้วก็ยกเลย
ที่นี่เสาอะไรมัน ผูกใส่ใส่บอกแม่มันเสา
ไล่เข้าไปนะ สองถุ่มก็ เดี๋ยวขอโทษขอโทษ
เอาไข่ไข่ไล่เป็นผู้ผูกแล้วมาเอาขนมหอม
เออโปรเจกต์อยู่ เปลี่ยนผู้เขาใกล้นะมัน เปลี่ยนไหมเอาผู้ผู้ที่ถือครับไม่ เออโอเคครับ
อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์